เฟิร์นกันที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาสี่แยกไฟแดงหนองเสือกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เฟิร์นมาพบ พามาดูกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Toyota Vigo Champ ปี 2011 นะคะ ไปค่ะเราจะพาไปดูรอบๆและภายในตัวรถกันเลยค่ะ เริ่มต้นจาก ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้เจ้าตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีสัญลักษณ์โตโยต้าอย่างนี้เลยนะคะ ฝานะคะจะมีรูระบายหรือว่าจมูกนะคะ ไปค่ะเราไปดูรอบๆนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจกเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ในกระจกนะคะ สัญลักษณ์ไฮลักซ์ ครบถ้วนนะคะ มือจับนะคะ มือจับจะเป็นแบบโครเมียมค่ะนะคะ เราจะพาไปดู ด้านหลังและ รอบๆคันกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กเดิม จากโรงงานนะคะ เป็นของโตโยต้านะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลัง เป็นแบบนี้เลย มีไฟครบถ้วน มีสัญลักษณ์ไฮลักซ์วีโก้แชมป์ตัว E ครบถ้วนนะคะไปค่ะเราจะพาไปดูในภายในตัวรถกันเลยค่ะ ภายในตัวรถนะคะจะเป็นสีครีมเทาอย่างนี้นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้า ทั้งคันนะคะ จะมีจอ นะคะจะสรุปราคากันนะคะ มาค่ะ เราจะมาสรุปราคากันเลยนะคะ ราคาเจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ที่ราคา 345,000 บาทนะคะ ราคาไม่แพงไม่แรงนะคะ สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถกดติดต่อ โทรหาเฟิร์นได้เบอร์ที่เบอร์โทรใต้ลิงก์เลยค่ะ และสำหรับวันนี้ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เฟิร์นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ